สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เรา มาเก็บบรรยากาศบขสสุรินทร์ในวันทำงานนะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ ก็เป็นวัน ทำการงานราชการนะคะเพื่อนๆทีเราก็มาเก็บบรรยากาศในบขส ช่วง แปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีถึง แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในบขสกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ วันนี้เราเข้าจากด้านหน้านะคะ ก็อุบล เชียงใหม่นะคะนครชัยแอร์เชียงใหม่นะคะเพื่อนซี กำลังออกจากบขสนะคะ
ว่าเขาได้เขาได้สองคนเนี่ยแต่ว่าว่าไม่พอ
ออกแล้วนะคะจากบขสสุรินทร์นะคะ นี่รถนครชัยแอร์ไปเชียงใหม่ มันก็จะเป็น รถเก้าเก้านะคะ แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที แต่ช่วงนี้รถก็จะน้อยนะคะสี่ แปดนาฬิกาเสร็จๆนะคะ รถจะเข้าเยอะก็ช่วงประมาณเก้าโมงนะคะ โทรศัพท์เรามันเป็นอะไรไม่รู้นะคะ มันก็จะเป็นอึมครึมนะคะทีนะคะประมาณนี้ ดูย้อนแสงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศสักแปดนาทีในบขสสุรินทร์นะคะให้ชมนะคะ ช่วงแปดนาฬิกากว่าๆนะคะ ช่วงนี้รถจะบางนะคะที่ ที่พักผู้โดยสารนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรถ ขอนแก่นนะคะ พยัคฆ์ขอนแก่นนะคะเรื่อง นี้นะคะ
โอเคโอเคเดี๋ยว ต้องกลัวเที่ยวนะ
เอ้ยจะมีสองแถวลำดวนหนองยาวมาจอดนะคะรถตู้ช่องจอม สุรินทร์ช่องจอม แล้วก็มีรถสองแถวขวาวนะคะมาจอดฝั่งนี้นะคะ นี่คือบรรยากาศแปดนาฬิกาเศษๆนะคะเพื่อนเกือบยี่สิบนาทีแล้วแปดนาฬิกายี่สิบนาทีแล้วนะคะ เก็บบรรยากาศให้ชมกันนะคะ นี่จะเป็นสองแถวมาจากขวาวนะคะ คันนี้นะคะ สองแถวโบราณนะคะเพื่อน ลำดวนหนองยาวก็จะออกไปแล้ว นี่ก็จะเป็นรถขวา ไปแล้วนะคะ สองแถวเล็กไปแล้ว อืม นี่จะเป็นรถ สุรินทร์ขวาวตะกูกนะคะ รถสีเทานะคะคันนี้นะคะ รถขวาวออกเลยนะคะ ก็ รถกระโพ ของแถวเล็กกระโพเข้ามาจอดแล้วนะ มาจอดตรงนี้นะคะ เล็กกระโพนะคะ นี่รถบ้านเรานะคะ ผ่านบ้านแอดตะวันนะคะ สุรินทร์ จอมพระตะโพนะคะ เพิ่งมาถึงนะคะเพื่อน ของตัวเลขสีน้ำเงินนะคะไป กระโพนะคะ เราไม่แน่ใจคันนี้วิ่งผ่านตาควรหรือเปล่านะคะ เราไม่แน่ใจนะคะว่าวิ่งออกเส้นไหน นะคะเพราะว่า กระพูมันจะไปสองทางนะคะเพื่อนๆ ตู้เข้ามาแล้วนะคะรถตู้รัตนะเข้ามา ก็จะมาจอดตรงนี้นะคะ สุรินทร์ช่องจอมนะคะกำลังเข้ามานะ จอดกระโปไปแล้วนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศในบขสวันจันทร์ที่สิบเอ็ดนะคะ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะโดยประมาณนะคะเพื่อน ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ อาคารผู้โดยสารนะคะก็จะ ฝั่งนี้จะเป็นรถตู้นะคะตอนนั้นก็จะเป็นขอนแก่นยังไม่ออกนะคะ อืม มันก็จุดพักผู้โดยสารนะคะก็จะเป็น ฝั่งนี้ก็จะเป็นรถบัสนะคะรถทัวร์นะคะ พอเวลาออกอันนี้รถนครราชสีมานะคะ ก็เก็บบรรยากาศในบขสนะคะในวันจันทร์ที่สิบเอ็ด กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะช่วงแปดนาฬิกาสิบหกนาทีถึงแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ เก็บไว้ ให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะถ้าจะมานะคะก็จะถ้ามีรถทัวร์ก็จะประมาณ สามโมงนะเพื่อน เอฟ ซี ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นรถสองแถวเล็กเข้ามาที่สถานีนะคะก็ จองตั๋วนะคะติดต่อจองตั๋วโดยสารได้เลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ ก็มีหลายบริการนะคะหลาย ก็ติดต่อได้ทางออนไลน์นะคะ มาไหนๆนะคะถ้าจะเดินทางไกลนะคะ เช็คเส้นทางให้ดีนะคะ ก็จะได้ ไม่ ตกรถนะคะ อืมจะได้ไม่เสียเวลานะคะ อันนี้ก็จะเป็นออกเก้านาฬิกานะคะรถสวัสดีสุรินทร์รถนอนนะคะ ชั้นหนึ่งเลยนะคะพิเศษนะคะคันนี้นะคะ ก็จะออกประมาณเก้านาฬิกา สี่สิบนาทีโดยประมาณนะคะเพื่อนรถคันนี้นะคะก็จะขึ้นรอได้เลยเข้ามาจอดรอนะคะวิ่งทุกวันเช้าเย็นนะคะรถคันนี้นะคะ รถสวัสดีสุรินทร์นะคะ เป็นรถนอนชั้นพิเศษนะคะก็คือกรุงเทพสุรินทร์นะคะแบงคอกสุรินทร์นะคะ โคราชก็เตรียมออกไปแล้วนะคะแม่ทีเราก็เก็บบรรยากาศให้กับเพื่อนๆที่ซีได้ชมกัน ฝั่งนี้ก็จะเป็นสุรินทร์ศรีสะเกษนะคะ รถวิ่งทั้งวันนะคะ สามสิบหกเที่ยวนะคะสุรินทร์ศรีสะเกษนะคะเพื่อน วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStylesก็เก็บบรรยากาศในบขสให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนได้ชมกันนะคะ ก็อัปเดต สถานการณ์วันจันทร์นะคะ ที่บขสสุรินทร์ เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ก็คงจะพอได้ความรู้ ความบันเทิงจากเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดเราต้องขออภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเราด้วยดีเสมอมา ต้องขอขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ที่ช่วยผลักดันจนมาถึงสองหมื่นกว่า subscribe นะคะ ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ กับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเรา อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีLifeStylesได้มีกำลังใจทำคลิป ใหม่ๆต่อไปนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุข ความเจริญปรารถนาสิ่งใดสมของมาปรารถนาทุกประการนะคะโชคดีจงมีแก่ทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ